สบายดีเนาะมีหยังแน่แนะนำให้อ้ายซื้อมื้อนี้เนาะ
มีหมักนัดบักกล้วย บักมี่
อืมโดยโดยใช้
มะพร้าว พอไผ่กับข้าวน้ำหอม
ข้าวไผ่กับข้าวน้ำหอม กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้บ่าวเชียงก็เดินทางมาบ้านอ่าคือเขากาดอีกแล้วพี่น้องเนาะก็พอดีผ่านมาก็ อ่าสิเข้ามาทักทายอ่าเล่นน้ำน้องอ่าน้องเอ้ยน้องอ้ายพี่น้องเนาะโดย เพิ่นขายอ่ามาก นัดมากนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยมีสองฝั่งเนาะ โดยจังไดก็ บ่เชียงสิไปสบายดีน้องล่าเพิ่นพี่น้องเนาะว่า อ่าเพิ่นอยู่น้ำกันหรือบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โดย อ่ามื้อนี้ก็ ผ้าผลกระปอยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าครึ้มผ้าครึ้มฝนเนาะตกเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้หยุดได้หย่อนเนาะ โดยอ่าจังใดกับ บ่เชียงก็สิอ่าถามน้องเบิ่งแล้วก็สิสนับสนุนอ่ามีหยังแน่ขายมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะฮะโอเคพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะยืมกันบ่สบายดีล่ะ
สบายดี
สบายดี
โอ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวทักทายกันพี่น้องเนาะโดยขอบใจมือกล้องหลายๆเลย ว้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นตัวจริงแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อ โดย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 
ยังมาหลาย
<laughs> ผู้ใดน้องเอ้ยน้องอ้าย
เอาน้องเอื้อย
ถ้าน้องอาย
อ่าผู้นี้น้อง อ๋อน้องอ้าย อืมคนที่อ่าอ้ายซื้อมื้อนั้นของเจ้าบ่
โดยอ้ายข้อย
ของน้องอ้ายเนาะอันนี้ผู้น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าอันก่อนหน้าเจ้าล้างจานบ่
หนึ่งเขามาสัมภาษณ์นี่เด้
เอ้าคนใดชานี่
อันนี้คนล้างจานอือ
อ๋อ อ๋อ ทำบ่ได้เลยพี่น้องเนาะเด้อเด้ออ่ะสบายดีเนาะมีหยังแน่แนะนำให้อ้ายซื้อมื้อนี้เนาะ
มีหมักนัดบักกล้วย บักมี่
อืมโดยโดยใช้
มะพร้าว พอไผ่กับข้าวน้ำหอม
ข้าวไผ่กับข้าวน้ำหอม อืมโอ้นี่บ่
ข้าวน้ำหอม
อื
นี่กับอันนี้กับบักนาดอันนี้กับบักกล้วยแล้วก็อันนี้กับบักมี่
ม ว้าเนาะแนะนำเบิดเลยพี่น้องเอ้ยทุกอย่างเลยนี่เนาะมีค่า มีค่าน้อยล้านได้แบบนี้เนาะในอนาคตพี่น้องเอ้ย อ่าตัว อืมอ่ะสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยพี่น้องเอ้ย น้องหล่าขายแต่เช้าบ่ล่ะ
โดยขายคุมื้อ
อื
เช้าเท้าค่ำ
ม โดยโดย ขายสมื้อจนเช้าค่ำเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิเข้าหกโมงนะพี่น้องเอ้ย อ่าสิเข้าอ่าหกโมงแลงนี่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ เออโดยโดยโดย อืมอืมอืม อ่ะ
ขายเครื่อง
เนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ หมักนัด เลย อ่ะขายเอ้ยเพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นขายเก่งไม่ค่า ก็ก็ม่วนซ้ำ <laughs> อ่าแนะนำเอ้ยเพิ่นเด้อล่ะ อ่ากายกองเท่าไหร่เนาะบอกเอ้ยเพิ่นโดด อืม เพิ่นก็ขายอยู่นี่ซุมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะนั่นแหละแต่ว่าอันบ้านนี่เพิ่นตอนนี้ฤดูฤดูกาลตอนนี้นั่นอ่ามีแต่หมากนี่แหละพี่น้องเนาะหมากนัดหมากมี อ่าตามอ่าหลักๆก็คือบ้านเครือเขากาดพี่น้องเนาะตอนนี้
ถือดิสิฮัก ถือ สิฮัก
อ่าอยู่ติดอ่าวัดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาสิฮักให้ถือเอาของยางซ้อนกัน
อืมโดย
อีกสองถุงสี่ถุงเลยอีกอีกอีก
เอ้ามื้อนี้คือหลายกองแท้ล่ะมื้อนี้คือมีหลายลูกแท้
มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ขายมื้อ
เออ เจ้าก็ยังขายกองละซาวคือเก่าบ่นี่น่ะ
โดย
นัดมันใกล้สิเบิดแต่
อ๋อ ใกล้สิเบิดแล้ว
นี่แหละสิ
อันนี้หน่วยละสิบ บักใหญ่พี่น้องเนาะ
ใจเด้อ
<laughs>
ไอเด้อ
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวพี่น้องเนาะ โดยเนาะอามาบัดนี้อ้ายสิถามจักหน่อย อืมอัน น้องล่าเนี่ยเป็นคนบ้านคือเขากาดได้บ่
บ้านดงบัง
บ้านดงบัง
บ้านหนองบังเนี่ยบ่
โดย
อ๋อ โดยในอันอยู่ในครอบครัวอยู่นำกันจักคนนั่นล่ะ
น้อง เอื้อยน้องมีเจ็ดคนพอรวมทั้งพ่อแม่เป็นเก้าคน
อืมรวมทั้งเบิดอ่า
ชายหนึ่งหญิงหก เป็นเจ็ด
เก้าคนเจ็ดคนเนาะรวมทั้งทั้งในครอบครัวทั้งพ่อแม่เก้าคน
โดย น้อง
เลย
โดย
โอ
น้องหันแม่หญิงหกชายหนึ่ง
้ โดยโดยอันนี้อ่ะชุมเจ้าก็มามาขายซอยป้าคือเก่าเนาะ
โดย
อืมอืมอืมกินข้าวน้ำซ้ำปลาก็อยู่นี่เลย
โดยนอนอยู่พี่
โดยโดย อืมว้าเนาะขายได้เท่าไหร่แล้วล่ะมื้อนี้นะ
นี่วะหัวจัก
ฮะ
หัวจัก
เหมือนท่านได้ขายหลายหาบ่ได้ขายห้าหกสิบ
ท่านได้ขาย
ได้ห้าหกสิบ
โดย
ถ้าว่ามันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์น่ะสิได้ขายดีถ้าว่าวันจันทร์วันพฤหัสบ่ได้ขายดี
อืมศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์
โดย
อ่าสิได้ขายดีเนี่ยเนาะ
อย่าได้ขายโดย
โอ้ดูดูดูแสดงว่ามื้อนี้อันบ่ปานใดมื้อนี้เนาะ
โดย
อืม อ่าเนาะ อ่าเดี๋ยวมันอ้ายสิ อุดหนุนซอยเนาะเอาอัน
โดย
หมากนัดคือเก่าน่ะเนาะ โดยให้น้องแนะนำเอาหมากแต่ที่มันบานๆแน่น้องเด้อ
โดย
อืมอ่าเรื่อง
แซ่บอยู่บ่ซื้อมื้อมื้อนะ
บ่บานขนาดเด้อมื้อน่ะ <laughs> ก็เลยมาหาอีกมื้อนี้ <laughs>
แค่แต่หน่วยน้อยกะสองสี่หก
อืมอืมอืม โดยโดยอาจังใดก็แล้วแต่น้องเนาะอ่าเลือกให้อ้ายเด้อเด้ออ้ายบ่เลือกเนาะแล้วแต่แม่ค้าน้อยอ่าแม่ค้าน้อยร้อยล้านในอนาคตพี่น้องเอ้ย อืมป้ามะกล้วยยังคือหมักอันแท้นี่บ่มะกล้วยยังล่ะนี่
หมักกล้วยสุกเขียว
เขียว
กล้วยสุกเขียว
โดย
อืมอันนี้เพิ่นขายบีเท่าไหร่สัตว์ตัวนี้กันเนาะ
มีสามสิบตัวนี้
บีสามสิบ
หวีน้อยอะหวีเท่าห้า
โอ้ อืมโอ้เนาะหลายอย่างฮะเอากองใดก็ได้เนาะฮักได้โดด อืม
เอากล่องนี้บ่
<laughs> แล้วแต่น้องเนาะอ่าอ้ายบ่นั่นดอกอ่า
เอากรอบมันบ่
ฮักให้อ้ายได้ก็ได้ โดยอ่ะ
ดีค่ะ
เอากล่องนี้หลาย
อืม
ง่ายเลย
มันเป็น จังหวานจานไง
อืม โอ้มีหอมเนาะ
เปลี่ยน โดย
บ่สุก เนาะ
บ่
กล่องนี้
เออกล่องนี้แล้ว บ่มันยังบ่เหลือง
อ่าช่วยกันเนาะโอ้ยขยันเนาะซุมเจ้ากัน คือบ่เฮ็ดเปิดร้านค้าขายเองเลยล่ะ
ยังน้อยอยู่ลงทุนบ่ได้บ่มีเงิน
บ่มีทุนบ่
โดยยังน้อยอยู่บ่มีเงิน
โอ้ บ่มีเงินลงทุนเนาะ
สร้างร้านตัวเองบ่ได้
โดย
มันสะดวก
อืม
สี่ห้า
มีแต่หมากอันนี้เนาะบ่ได้มีหมากแตงหมากหมูบ่ล่ะ
บ่มี
เบิดยามแล้วถ้าว่ายามแล้วยามลำนา
อ๋อช่วงนี้ยังบ่ทันมีเนาะ โดยโดยโดย
ไปได้บ่
อืมได้บ่ อืม
ตั้งดีๆตั้งขึ้น เอาเอาถุงยางมาอีกไว้
เดี๋ยวเอากล่องนี้ไอ้ เอากล่องนี้
<laughs> อ่าเลือกเลยเนาะ
เอากล่องนี้แล้วใส่เอากล่องนี้
โอ้เนาะสอนแต่ติบข้าวเราได้อันนี้หน่วยใหญ่เนาะ <laughs> ใส่ยัดนี่ป้าอิ่มเบิดหมู่บ้าน อ่ะช่วยกันเนาะ โอ
โดย้ หายมาปีใหม่ที่กองด้วย
อ่ะ ก็ถือว่าค่อยคำลงแรงไงพี่น้องเอ้ยเนาะ
สองหน่วย
ค่อยคำลงแรงอีกคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแมงกิเลแมงกิจันกับห้องได้ โอ้ หมกข้าวนี่หน่วยเท่าไรสละ หน่วยละแปดบ่ อ่า ข้าวหอมเนาะ อ่าน้องล่าอัน เจ้าขายน้ำป้าเจ้านี่เพิ่นให้เท่าไรเนาะต่อมื้อนี่
เป็นเดือน
เป็นเรือนบ่
โดย
อืมเดือนเท่าไรล่ะ
เดือนละสามแสน
อ๋อเดือนละสามแสน อืมอ่าก็คืออ้ายซื้อนี่อ้ายอัน น้องล่าก็ต้องเอาไปให้ป้านะเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยโดย ฮะโอเคเนาะเป็นอ่าทั้งเบิดเท่าไรล่ะ
ทั้งเบิดสามกองกองสามพันกับหกสิบ
หกสิบบ่
โดย
แม่นบ่
โดย
<laughs> หกสิบเนาะ อืมโดยโดยโดย
ถึงไหม
เอาสิแถมอีกบ่นะ อ่าเสียงรถพี่น้องไอ้เนาะอยู่ริมทางพี่น้องเอ้ย
อ๋อแต่ตรงนี้
อืม
นี่เขาตื้มให้เด้อ
อ่าอาจสิมืดเนี่ยจังน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันค่ำมืดแล้วฟ้าฝนสิตกโดยล่ะ
วันนี้เขาตื้มให้เด้อบ่าว
โอ้คือใจดีแท้
มัดแน่มัดแน่
โดยโดย
ถุงซะ
อืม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 
มันถูสองถุง
เนาะถือว่า ขายริมทางพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ารถน่ะสิลายพี่น้องเอ้ย โดยระวังรถแล้วล่ะเด้อ เจ้าสิขับไปพุ่นบ่ อืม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  อ่ะรถล่างก็ลายพี่น้องเอ้ย อืม จักไผเนาะจำบ่ได้เลยจักคนใดเอื้อยจักคนใดอ้ายบาดนี่ <laughs> โอ้ย สิเก็บห้านนะบ่ล่ะบัดนี้นะ
ยัง
ยังอยู่บ่
คำกว่านี้
อ๋อคำคนนี้ป้าตอนนี้หกโมงกว่าเลยสิยังบ่ปิดบ่นี่ฮะ
ยัง
อ๋อ อืมอืม
มันมืดลังมืดกับมืดเลย
เธอก็มืดเลย
เลยแปดโมงอยากมาปิด
อื มโดยโดย
จน รถเซาแล่น
จนรถเช้าแล่นพุ่นเนาะ
ลึกไปเลย
ขายจนมืดพุ่นแน่นี่ โดยโดยโดยอ่ะโอเคเนาะสะเนาะ
โดย
อ่ามื้อนี้ก็อ้ายมาหาน้องล่าอีกรอบนึงเนาะบุรีผ่านมาอ่า พุ่นแหละมาตั้งชื่ออีกเส้นหนึ่ง อ่ามาเห็นก็เลยให้เขามาซื้อของว่าอุดหนุนอีกรอบนึง โอ้ยเด้อเด้อ อ่าอ่ะโอเคสะอัน บ่เสียงสิเอาเงินให้ก่อนเนาะเดี๋ยวน้องล่าว่างทุกคนก็ได้เนาะ โดยจังไปหาไปส่งอ้ายก่อนก็ได้เนาะ โดยพี่น้องวันนี้สิให้จ่ายเงินน้องล่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่มังอ่ามังนัดมังนี่ก่อนเนาะมื้อนี้
ไห
ก็คือเก่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไห ฮะ
โดยอันว่า
ไห
อ่าน้องล่า
มันเห็นเขียว
อ่าทั้งเบิดนี่หกสิบเนาะ
โดย
โดยหกสิบแต่อ้ายอัน อ่าสิมอบให้ แสนหนึ่งเด้อแล้วก็เดืออีกเดืออีกอ่าสี่สิบแล้วจุ่มเจ้าไปแบ่งกันคนละสามพันเด้อล่ะเด้อ
โดย
เนาะบอกป้าเจ้าหน่อยเด้อ
โดย
โดยโอเคเนาะโดยอ่าน้องล่า
โดยใจเด้อ
โดย <laughs> รางวัลคนขยันพี่น้องเนาะเด็กๆน้อยๆโดยโดยโดยฮะโอเคเนาะสะเนาะ
โดย
อืมยังบ่ทันได้กินข้าวแล้วล่ะเนาะ
โดย
อืมอืมอืมว้าขยันพี่น้องเลย อืมอันนี้คืออ่าเฮ็ดเป็นเงินเดือนเด้อน้องล่ะเนาะ
เลย
โดยโดยโดย อ่ะมาเอาส่งขึ้นอ้ายรถก่อนเนาะ อืม โอ้ยน้องเลย อ่ะใส่ข้างหลังก็ได้เนาะล่ะเนาะมาให้ถือก็ได้
ไปถึงเพราะ
อ่ะมาถือก็ได้เนาะ นะโอเคเนาะ โดยเนาะป้าอันนี้ชุมเจ้าตั้งมาอัน ขายช่วยเหลือครอบครัวแม่บ่หรือว่า
โดย
โดย
โอ้ โดยโดย
ขาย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 คันเพิ่นเอาเงินให้เงินเดือนก็ไปซื้อข้าวให้แม่ น้องหลาย
เอา
อยู่นำป้าให้ป้าเลี้ยงซอย
อืม ขายได้เงินได้ไปซื้อข้าวบ่ล่ะ
โดย
โดย
โอ้โดยโดยเอาบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่สน้องล่ะ
เฮ็ดแต่ว่ามันหลาย
เฮ็ดมันก็บ่พอกินน้องหลาย
คน
ในครอบครัวหลายคน
โดย
โอ้ข้าวบ่พอกินเนาะ
โดย
โอ้ ตอนนี้ก็ หาซื้อข้าวโลข้าวปองเนาะล่ะ
โดย
โดย ซื้อข้าวโลข้าวป๋องกิ้น
โอ
คันบ่ทันก็ซื้อ
โดยโดยอัน น้องหลานเป็นคนสุดท้ายแม่บ่
บ่แม่นยังมีน้องอีกสามคน
อ๋อยังมีน้องอีกอยู่
เป็นลูกกลาง
อืม โดยโดยโดย อืมถือว่าในครอบครัวก็หลายคนเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่พออยู่พอกิน
โดย
อืมโดยโดยเนาะชุมเจ้าก็โอ้เก่งแต่ขยันเนาะช่วยเหลือครอบครัว
โดย
โดยดีแล้วล่ะเนาะ ใหญ่มากก็พ่อแม่ก็สิได้พึ่งพาอาศัย อ่าพึ่งหัดแต่น้อยเนาะเป็นแม่ค้าสาวขาย
โดย
โอ้ดีดีดีหนึ่งมากก็อาป้าก็เพิ่นเป็นแม่ค้าอยู่แล้วเนาะ
อืม
โดยก็
โดย
ซอย
แม่น ก็พึ่งหัดน้ำเพิ่นเนาะการคำเว้าคำจากับอ่าผู้ มาซื้อของซอยแล้วล่ะเด้อ
โดย
โดยอบรมเว้าน้ำเพิ่นดีๆเนาะ อ่อนขนอมตนเนาะ
เว้าบ่ดีเพิ่นก็บ่ซื้อซอย
อืมแม่น โดย
มามันหลายร้านเพิ่นก็ไปซื้อร้านอื่น
ถ้าว่า แม่นนั่นแหละคือเฮาเฮาต้องบริการดีๆน้องล่ะเนาะ
โดย
โดยถ้าอันถ้าอ้ายมาซื้อสิปุ๊บก็น้องล่ะเว้าบ่ม่วนหรือว่าอายอ่ามีแต่อยากเล่นหนีอ้ายก็บ่ซื้อซอยเด้
โดย
อืมอันนี้คือขึ้นกับอ่าความขยันแล้วก็กล้าเว้ากล้าพูดเนาะกับผู้อัน
โดย
เป็นลูกค้าที่เพิ่นสิมาซื้ออุดหนุนเนาะต้องกล้าเว้ากล้าจากับเพิ่น
โดย
โดยเพิ่นสิได้เอ็นดูเพิ่นสิฮักสิแพงเนาะ
ซื้อซอยขนาด
แม่น โดยโดย อ่ะโอเคเนาะสะเนาะ
โดย
โดยบ่เสียงเป็นกำลังใจเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยมื้อนี้ก็เป็นอีกรอบนึงเนาะมื้อนี้ได้มาพบมาเจอ อ่ากับน้องเอ้ยน้องอ้ายเลยมื้อนี้เป็นตัวจริงเลย โดยโดยเออเนาะขยันอ่ะเดี๋ยวบ่เสียงเอาหมักบัวให้เนาะพี่น้องเอ้ยพอดีอัน ขึ้นมาแต่เมืองไชยบุรีพี่น้องเนาะไปหาอุดหนุนอีกซอยอีกน้องหลายอีก อ่าตามถนนหนทางเลยพี่น้องเอ้ยระหว่างถ่ายทำกับฝนตกฟ้าเปียกเนาะ ทันหันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอาจังใดอันบ่เสียงกะสิเอาหมักบัวให้เนาะเจ้ากินเป็นอยู่บ่
โดย กินเป็นอยู่
กินได้เนาะล่ะเนาะ เด้อเด้ออาน้องล่ะ
เด้อเด้อ
อ่าแบ่งกันกินเด้อ
ใจเด้อ
เด้อ
โดย
ใจหลายๆเด้อ
โดยอ่ะโอเคได้ซะเด้อเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในคันน้าบ่าวผ่านมากะสิ อ่าแวะถามไทยอีกคือเก่าเนาะแวะซื้ออุดหนุนคือเก่าเนาะ
โดย
โดยเบิ่งเด้อล่ะเด้อข้ามถนนหนทางเนาะเพราะว่ารถ
รถมันหลายตอนนี้ก็เจ้ากำลังเลิกงานเลิกการ
อ่าล่างลาย แม่นเจ้ากำลังเลิกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เพราะว่าการขายมันมันอยู่ริมทางอ่า
สีสี
ระวังแต่รถรางนั่นแหละ
ทำไม
โดย
โดยโดยโดยอ้าวันนี้เขา
ถ้าว่ายามตอนเช้าๆน่ะซุมซิมน่ะสิบ่มีรถเลย
อืม
ถ้าว่าห้าถ้าว่าเจ็ดโมงแล้วรถสิหลาย คันตอนแลงก็ห้าโมง
โดย โดยโดย
ฮอดหกโมงก็รถหลาย
โดยเนาะแม่นช่วงอ่าเพิ่นเลิกงานเลิกการเนาะห้าหกโมงแล้ว
โดย
โดยโดยฮะเป็นกำลังใจให้เด้อสู้เนาะเพื่อครอบครัว
โดย
โดยโดยฝึกหัดเนาะโดยหัดเว้ากัดจากับว่าเป็นแม่ค้าเนาะใหญ่มานี่เป็นแม่ค้าแน่นอนอืมอยากเป็นแม่ค้าออนไลน์บ่ล่ะ
บ่
บ่อยากเป็น
อยากเป็นแม่ค้าขายตามทาง
อ๋อโดย
อยากขายหมากนัดหมากแม
โดยอ่าเนาะฝึกหัดเนาะคำบอกคำจาเด้อให้เพาะอ่าดีๆเนาะเว้ากับผู้ใหญ่เพิ่นสิได้อุดหนุนซอยอืมเพราะว่ามันมีหลายห้านเนาะแต่อันคำเว้าคำจาเพิ่นบ่ดีเดี๋ยวว่า
โดย
ก็บ่ซื้อเลย
บ่เหมาะสมเพิ่นก็บ่ซื้อซอย
โดย
โดยอืมหนึ่งมาน้องล่าก็ช่วยเหลือครอบครัวเนาะ
โดย
มาขายได้เงินก็ไปซื้อข้าวอ่าช่วยเหลือครอบครัวกับพ่อแม่
โดย
โดย
โดยโดยโอ้ยดีดีดีฮะโอเคได้อเสด้อมื้อหน้ามื้อในจังพ้อกันใหม่น้องล่าเนาะ
โดย
โดยโดยฮะสบายดีล่ะ
สบายดี
สวัสดี
โดยฮะสู้ๆเด้อ
โดย
โดย
โดยโดยฮะบ๊ายบายอ่ะโอเคพี่น้องเนาะถือว่ามามื้อนี้พ่อ เจอกับน้องเอ้ยน้องอ้ายพอดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีโอกาสผ่านมาเส้นนี้พอดีน้องก็เลยอ่าแวะถามไทยเพิ่นอีกเป็นรอบหนึงพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะเป็นน้องอ่าแฝดพี่น้องเอ้ยอ่ากันสิเว้ากับน้องเอ้ยน้องอ้ายแบบมีตำนานพี่น้องเนาะเพิ่นก็อ่าขายเครื่องของพี่น้องเอ้ยตามมาซอยป้าเนี่ยเนาะได้เงินได้คำแก้วมากะอ่าเก็บเงินก็ไปซื้อข้าวช่วยเหลือครอบครัวเนี่ยพี่น้องเนาะเพราะว่าครอบครัวก็อยู่นำกันหลายคนพี่น้องเอ้ยโดยก็โอ้เนาะถือว่าเป็นแม่ค้าแล้วก็ฝึกหัดโดยหนึ่งมาก็คืออ่าเพิ่นก็อยู่นำป้าพี่น้องเนาะป้าก็อ่าเป็นแม่ค้าชาวขายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยจังใดก็ฝึกหัดนำป้าเนาะอ่าอนาคตต่อไปอาจจะได้เป็นแม่ค้าก็ได้พี่น้องเอ้ยเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือว่าอ่าต่างๆอะไรพี่น้องเนาะเพราะว่าการคำบอกคำจาของน้องนอล่าเพิ่นนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมกล้าพูดกล้าจากล้าเว้ากับผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยโดยฮะโอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อ่าบ่เสียงแวะอ่าถามไทยน้องเอ้ยน้องอ้ายแล้วก็แวะซื้ออุดหนุนอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยส่งเสริมเด็กขยันอ่าสู่เพื่อครอบครัวพี่น้องเนาะโดยฮะจังใดก็ก่อนอื่นก็บ่เสียงก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะโดยตอนนี้ก็บ่เสียงก็สิอ่าขอตัวเดินทางอ่ากลับบ้านก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยสิเข้าหกโมงครึ่งแล้วพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เป็นกำลังใจให้บ่เสียงนี่เด้อพี่น้องให้บ่เสียงนี่อ่าได้สร้างคลิปดีๆอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยน้องสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสบายดี